อยากกินแตงโม อยากกินแตงโมแหวว
เป็นค่ำคืนที่เธอมีความสุขอีกค่ำคืนหนึ่งครับ เธอลากมืออาบีเข้ามางาน psu baza ทราบว่างานเขามีจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 23 จัดขึ้นที่ลานต้นไม้ที่หน้าอาคารวจกครับ สิ่งที่เธอชอบมากที่สุดเลยก็คือนี่เลยครับ ระบายสี
อยากกินแตงโม
พอระบายสีเสร็จแล้วก็มีผลงานดังภาพที่เห็นนี่แหละครับ ใกล้กับที่ระบายสีก็มีขายไอติมโบราณเขย่าแม่ค้าบอกว่าไม่รู้อันไหนแหละที่เค็มอ่ะ เพราะว่าไอหลอดเขย่ามันรั่วผมกับ Raihana ก็นั่งลุ้นกันว่าอันไหนหน้าที่เค็ม เพราะว่าถ้าอันไหนเค็มแม่ค้าบอกว่ารับเคลมครับ ซื้อมา4ไม้ก็พยายามกินให้เค็ม แต่มันก็ไม่เค็ม กินไปกินมาจนเอมอ่ะอ่ะกันเลยทีเดียวครับ บรรยากาศในงานดีมากครับ ใต้ต้นไม้ร่มรื่น กลางค่ำกลางคืนก็จะมีไฟสว่างจ้ามากเลยครับ ทีมจัดงานนี่ฉลาดมากเลยครับ คือเด็กเปิดเทอมใหม่ๆปุ๊บเนี่ย ก็จัดงานนี้ขึ้นมา นักศึกษาใหม่ที่เข้ามาก็เที่ยวกันหนุกหนานเลย ส่วนเธอก็ลากมาที่ร้านนี้ครับ ถังหูลู่ฟองดู เธอชอบชื่อร้านครับ หูลู่หูลู่ ก็เดินลากมืออาบีหูลู่มาที่ร้านนี้เลย พาลูกพาหลานมาเที่ยวกันได้นะครับ มีของกินเยอะแยะมากมาย มีกิจกรรมเด็กๆนักศึกษาทำกันสนุกสนาน ของคลักคลุยพอได้กินครับ